ไหนโชว์สเต็ปตำสิคะ ตำส้มตำให้แม่จนเสร็จเลยค่ะทุกคน
ตำตะปันนี่ดูตำปันนี่
ทำแบบนี้นะคะ เบาๆค่ะเบาๆ เดี๋ยวแม่กำลังลวกกุ้งนะคะ พอพอค่ะพอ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 มันน้ำกระเด็นใส่แล้วค่ะ
ไม่พิมพ์ว่า
ลวกกุ้งค่ะลวกกุ้ง ตำกุ้งตำกุ้งลวกค่ะ ตัวพอแล้ว
ดู พี่พี่จะมามาชอบเผ็ดเผ็ด
มาม่าชอบเผ็ดๆเหรอคะ
ใช่
อืม
ป๊าป๊าช่วย
ป๊าป๊าด้วยป๊าป๊าชอบกะเพราเผ็ดๆมาม่าชอบส้มตำเผ็ดๆใช่ไหมคะ
ใช่ตัวมามาชอบทุกเช้าเผ็ด
มาม่าชอบอะไรนะคะ
มามาชอบทุกเช้าเผ็ด
มาม่าชอบก๋วยเตี๋ยวเผ็ดค่ะ
มาไม่ชอบทุกเช้าเผ็ด
ตัวชอบก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
มามาไม่ชอบทุกเช้าเผ็ด
อ๋อตัวไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวเผ็ดค่ะ
เอ็มมาด้วย
Emma ก็ด้วย
มาม่า
จ๋า
มันชอบ กิน ทุกเช้าเผ็ด
ใครชอบคะ
แซ่บ
ใช่เหรอ
ใช่จะมาเห็น
เห็นซักกินก๋วยเตี๋ยวเผ็ด
ใช่
ไม่น่าใช่แล้ว
เห็น
ตัวเห็นที่ไหนคะ
เห็นที่ที่ปั๊มนี้
น้ำมูกไหล
เห็นที่ที่ตั้ง เห็นที่ที่บ้านตาตาวิเชียน
เห็นที่บ้านตาตาวิเวียน
ใช่
ซักกินก๋วยเตี๋ยวเผ็ดเหรอ
ใช่
ใช่เหรอซักกินเผ็ดไม่ได้นะ
เดี๋ยว ใช่ ใช่จะมาเห็น
ตัวเห็น
ใช่
โอเคต่อไปเอ่อเดี๋ยวถ้าตัวเห็นอีกตัวบอกมามะ
เดี๋ยวใช่
ดูด้วยนะ
ทำไมนี่
อ๋อซักทำแบบนั้นเลย
ใช่ ตาตาฟิเฟียใส่เยอะๆพี่
ใส่เยอะๆพริก
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวใช่ต้อง
ทำแบบนั้นเลย
ใช่เดี๋ยวใส่ที่น้ำใส่เต็มน้ำเยอะ
ซักก็กินน้ำด้วย อ๋อกินน้ำเยอะๆจะได้หายเผ็ดเหรอกินน้ำเยอะหายเผ็ดเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะมากินตุ๊กชานี่หน่อยเผ็ด
ตัวอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเผ็ด
น่า มันจะมากินตุ๊กชาเผ็ดนิดหน่อยที่ ที่ที่เป็นตาตาฟิเฟียน
เอ๊ะไม่น่าจะใช่ก๋วยเตี๋ยวเผ็ดนะอะไรนะเดี๋ยวมาม่าต้องไปถามตาตาวิเวียนทำอะไรให้กิน มาม่าไม่ไม่น่าไม่น่าใช่ก๋วยเตี๋ยวอะผัดไทยหรือเปล่าตาตาสั่งผัดไทยมาให้กินหรือเปล่า
ดู
ป้าน่าจะสั่งอ่าผัดไทยมาค่ะแล้วก็ใส่พริกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบกินอันนี้
ใครบอกว่าชอบนะซักเหรอ
ใช่
ชอบเผ็ดเหรอ
ใช่
โอเค
ซับ ตาตาฟิเซียนมาซับตุชอบเผ็ด
โอเค นี่ค่ะกุ้ง ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้โห ไม่ให้หม่าม้าตำเลยเหรอ
นะ
แม่จะตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียด จากนั้นเขาก็เป็นคนแบบตำคลุกให้อะค่ะ เบาๆนะ เดี๋ยวกระเด็นเข้าตา
โอ้ย
อุ๊ย อะไรคะ
ทำทำไมทำตามนี้
อ๋อ ต้องเอามือ พอพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ ต้องทำอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ แค่นี้ก็พอไม่ต้องตำอย่างนี้หรอก ทำแค่นี้
โอเค
โอเค ถูกต้องค่ะ อืม นะคะ ขายส้มตำ ถามพี่ๆกินส้มตำไหมคะ โอ้โห ชุด
เผ็ด
ชุดมันจะเลอะนะ พอแล้ว มาม่าจะไปกินแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ พอยัง
มา
คะ
โอ้ทูมีเรื่องนี้อันไม่สิตุน
สงสัยอะไรอัญญา
อ๋อ
อะไรคะ
มีให้เล่นไม่ถูก
ข้างล่างไม่สุก มีกุ้งไม่สุกเหรอคะ
นะ
มาม่าไม่ได้ต้มให้มันสุกมากค่ะ เพราะมาม่า มาม่าจะกินแบบ กินกุ้งเด้งค่ะลูก มาม่าไม่ไม่กินแบบกุ้ง
อาจารย์
กุ้งสุกค่ะ
มา 什么我来ให้ดู什么我ให้ดู
ดูอะไรคะ
ดูดูไม่เสร็จ
กุ้งไม่สุก
ใส่
มาม่ากินได้ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยสงสัยมาม่าจะได้กินไหมล่ะเนี่ย พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่ตา เดี๋ยวแค่นี้นะคะ สวัสดีพี่ๆก่อนค่ะ
อาจารย์จะมาโอ้โอ้นี่
สวัสดีพี่ๆก่อนเร็วๆอายกมือไหว้สวยๆค่ะ
จะจิค่ะพี่พี่
ยกมือไหว้สวยๆ กุ้งสุกแล้ว
สวัสดีค่ะพี่พี่บ๊ายบาย